โอ้โห ดูสมอในสวนป่าลูกดกมากๆเลย เนี่ยกำลังติดลูกฮะ สุดยอดเลยฮะนี่ ลูกอ่อนๆฮะกำลัง เห็นแล้วน้ำลายสอ นี่ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินเลาะชมสวนป่าอายุประมาณสัก20 กว่าปีนะ นี่ น้าเล็กก็เคยพามาชมตอนมากับเฮียป๋องละนะแต่วันนี้เดินคนเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะเจออะไรพิเศษมั่งวันนี้นะ สวนป่าเราก็จะมีโอ้โห ต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆเลยฮะนะเนี่ย ต้นยางนาเนี่ยโอ้โห สูงร่วม 30 เมตรฮะ ต้นใหญ่มากฮะ20 ปีเนี่ย นะ นอกนั้นก็จะมีต้นไม้อีกเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นพวกต้นหว้าต้น มะเกลือนะ ต้น ตะเคียนต้นพยอมโหมีหลากหลายมากครับที่นี่ ใครอยากศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ย มาแวะชมได้เลยนะฮะ ไม้พวกนี้ใช้เวลาปลูกประมาณสัก20 กว่าปี เดี๋ยววันนี้ จะพาไปดูไม้เด็ดๆว่าเราเจออะไร
บรรยากาศของ
ไป
สวนป่า 20 ปีเรา ต้นไม้แบบหลากหลายมากฮะแต่ว่า มันจะไม่รกเพราะว่ามีคนดูแลสวนไงฮะนะ มีเขารับเหมาดูแลสวนนะดูแลความสะอาดความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น พวกใบไม้พวกอะไรก็มากวาดนะ มันก็เลยดูโล่งดูเตียน ก็จะมี ต้นไม้แบบหลากหลายสายพันธุ์นะที่มาปลูกกันไว้ในป่าเนี่ย ทั้งกินได้และ กินไม่ได้นะทั้งเป็น ไม้ สร้างแบบไม้โครงสร้างสร้างอาคารสร้างอะไรนะ มีเยอะแยะ ไม้กินได้ก็จะเป็นพวกตระกูลหว้านะ ว่ามะกอก มะหาด มะขามป้อม สมอเนี่ย มะเกลือ โอ้โหก็ถือว่าหลากหลายอยู่นะ เดินในป่านี่ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกที่ไม้สร้างบ้านสร้างเรือนก็นั่นแหละน่าจะเป็นพวก ตะเคียน ยางนานะ พยอม ก็ ไล่แม่ต้นสักสักก็มีฮะนะ ต้นสำโรงก็มี แต่วันนี้เดี๋ยวพาไปดู ไม้ที่กินได้วันนี้มัน พิเศษตรงที่มันเพิ่งออกลูกฮะนะ หน้าฝนเนี่ยเพิ่งออกลูกแล้วดกมากๆเลยลูกเล็กๆเห็นลูกเล็กๆนี่ฮะใบอย่างนี้เขาเรียกว่าใบสมอนะเนี่ยต้นสมอ โอ้ที่ว่าดกกันจริงๆฮะนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะซูมให้ดูนะ ตอนนี้ให้ดูแบบมุมกว้างไปก่อนนะ เนี่ย ต้นสมอก็อยู่ท่ามกลาง ไม้ที่หลากหลายนะก็ชิงกันขึ้นนะนี่ อยู่ข้างๆต้นพยุงต้นมะเกลือนะ แย่งกันขึ้นไป สูงประมาณสัก10 กว่าเมตร ซูมดูใกล้ๆก็จะเห็นลูก ประมาณเท่านิ้วมือฮะยังไม่ได้ใหญ่มากมายเป็นลูกอ่อนๆอยู่ เยอะฮะเยอะนะ นู่นข้างบนนู่น ดกเพียบเลยฮะนะนู่นฮะ แต่ละพวงเนี่ยลูกแน่นเลยฮะ เนี่ยฮะ นู่นฮะลูกข้างบนนะดกดกทั้งนั้นเลยฮะนะ ปีนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากไม้ในสวนป่าของเรา เนี่ยฮะการปลูกป่านะ อนาคตใครที่ปลูกป่าก็จะมีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะ เป็นทั้งแหล่งอาหารเป็นทั้งไม้ที่ใช้ สร้างบ้านเรือนนะ ให้ร่มเงาให้เป็นไม้ประดับนะเป็นไม้เศรษฐกิจบางอย่างก็ ขายไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเอามาเพาะพันธุ์เป็นต้นกล้าก็เป็นไม้เศรษฐกิจทั้งนั้นเลยฮะนะถือว่าสุดยอด เนี่ยน้าเล็กก็หาต้นกล้าจากแถวนี้แหละที่มันร่วงหล่นลงมาก็เอาไปเพาะบางเมล็ดก็เอาไป ขายได้นะ คือรู้แต่ว่า ใครที่รู้จักนะใครที่รู้จักก็สามารถที่จะเอาทำเป็น หรือว่าสินค้าได้แต่ถ้าคนไม่รู้ยังไงก็ไม่มีประโยชน์ฮะนะ นี่แหละ เนี่ยดกมากๆเลยฮะ วันนี้ก็พามาเดินชมฮะดูธรรมชาติกัน แล้วก็เห็นต้นสมอเนี่ยมันดกก็เลยถ่ายให้ชมกันฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ